หน่อย
สวัสดีครับผมก้องน้ำชัย ว.วันนิมิตครับ
ไฟต์เนี่ยซ้อมมากี่วัน
1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
วอไอ้สว่างอาจารย์ครับ
อยู่ที่นั่นเลย
101ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมแล้วมั่ง
พี่น้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
15ครับ
สูงเท่าไหร่
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
43ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเราเนาะพานุเดช เคยชนะมาสองครั้ง แพ้ครั้งหนึ่งเคี่ยววันนี้ไฟต์สี่เอาชนะเขาได้ไหม
ได้
มั่นใจเลยแต่ประมาทไม่ได้นะ
ครับ ครับ
ทุกครั้งนี่ปล่อยต่อยเนาะ แต่วันนี้ต่อยเวท101ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ครับ มาพอดีครับ
มาพอดี และล่าสุดต่อยใครไป
ต่อยวันเปีย
ที่
นี่ครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะ
ชนะคะแนนเหมือนกัน
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
41ครับ
41วันนี้มาเป็น101เนาะมันโตขึ้นด้วยใช่ไหมร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
2 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30 ครั้งครับ
คนจังหวัด
101ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะ
ครับฝากเชียร์ผมด้วยนะครับคืนนี้สู้เที่ยง
วัน อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ